สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับ ท๊อฟฟี่หมีกระพือนะครับวันนี้ผมก็ อยู่ที่สระเก่าสระเดิม นะที่ผม มาตกปลาบ่อยๆนะแต่ว่าวันนี้เอา เราเอามอง
เอามองมาใส่
เอามองมาใส่นะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าได้ปลากี่ตัวนะครับวันนี้ผมอยู่กับลุงนะครับแล้วก็คุณพ่ออยู่ข้างหลังนะ ก็เอามองมาใส่ปลานะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ใส่ไปแล้วนะ
มาได้มาตู้
นี่นะครับ เป็นมอง มองขนาดใหญ่นะครับ กี่กี่เซนนะพ่อแปดเซน ขนาดแปดเซนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะติดหรือเปล่า จะได้ปลาตัวใหญ่หรือเปล่านะ
นี่ผ่านไว้มาตู้
แต่ว่านี่ อันนั้นน่าจะไซส์สองโลหรือเปล่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฝั่งโน้นนะครับ นี่นะตอนนี้ก็จะ ดึงไขว้ไปนะครับไปอีกฝั่งหนึ่ง ดึงเพิ่มนะ ไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ โอ้อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม น่าจะประมาณโลหนึ่งนะ จริงมีใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกันแล้วกันนะฮะ
อย่างลิกก่อนพยักยังดูเละ
ตอนนี้ลุงบอกว่า เจอแล้วนะตัวหนึ่งนะเดี๋ยว แต่ว่ามันไม่สามารถดึงขึ้นได้นะเนื่องจากกิ่งไม้มันเยอะมากนะครับ แล้วก็ มันเลยทำให้ดึงขึ้นมาไม่ได้ต้องดำเอานะ
มัวมัดเลย จะเปลี่ยนไม่พร้อม
เนี่ย
ช่วยเรามาเลย
โอ้อันนี้ตัวใหญ่นะผม ไม่รู้กี่โล สำหรับท่านใดที่ฟังไม่รู้เรื่องเลยผมจะใส่ซับให้ทีหลังนะครับ คือชนะเนาะดาเทรนินเนาะ <laughs> ม่วง คือตัวน้องบ้านน้องมันเร่ นี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับ
เป็นมือสปูเลยวะ ยอกโซ่
เมียนตี
เรียกกับปลาระไซ เออที่ได้ระไซ
ตัวที่สอง เรากำนึงเนื้อตะลุยบานน่ะ
จอร์ แล้วจอร์ตรุยบ้านไม่ทำนี่เลยค่ะ
ครึ่ง <laughs> จอด
ทำลาใส่แล้วจอร์ตรุยบ้าน จอร์ความสามารถเต่าขึ้น แต่แรงนะ ตัวนี้มาปลาเนี่ยเองเลย
ตอนนี้ลุงก็
ดูเสีย
ลงไปดูอีกรอบนะครับ
จับโอ้ยไม่พอ
เมื่อกี้เห็นว่าติดตัวใหญ่แต่น่าจะหลุดแล้วนะฮะน่าจะไม่อยู่แล้ว
มันไม่แล้ว มาอยู่เลย มันเชือกเอากระรองมาหุ้ม
โอเคนะครับผม ก็วันนี้ก็ น่าจะได้สองตัวนะครับผม <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปด้วยนะวันนี้คลิปอาจจะสั้นนิดนึงพอดีผม มีภารกิจต้องไปทำต่อนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ถ่ายจนจบนะเดี๋ยว ลุงฮะกับคุณพ่อก็จะ อยู่ต่อที่นี่นะครับผมเดี๋ยวผมต้องไป ให้อาหารปลาที่บ่อนะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปด้วยนะครับผมฝากกด ไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วกันครับผมขอบคุณครับ